สวัสดีกันสวัสดีทำงามลองิมมนไข<บ>่ก<ห><บ>ุน<บ>้องเดิม,ดมเป็นจะไดพี่น้องเอ,งเอง๋นะอือสรสชาติธรรมดาธรรมดาอาหารเท่ากับมีมิ้งแเ่งเป็นอาหารโปรดเลยพี่น,ออน,น้องเลยหากินยากเนี่ยแเ้งเเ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 นเเเเเเเ้เเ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 

เฮียเอ๋น่ะหลกึเก็บเข่าเลยเก็บออกาปนี่เก,ก็บหมอกหึเก็บออกให้เบิ้ลได้มัครับสิเก็บกันเก็กบหมอกห้เบิ้ลไหมเก็บหมอกห้เบิ้ลเลยเพืเก็บเข่าหนี่จะเก็บเข่ามาหนึ่งน่ะสบ,บายดีกันสบายดีงามงามพีดเก็บหมอกห้เบิ้ลเลยลูกนี่มาพีแล้ว เออแมงมงใหม่ม่มมมมเก็บหมอกเห็บหมดเลยให้เอาเขานี่หู้มาเลยเก็บอมอกอืมบายดีไหมดูสบายดีแบบไหนกี่นี่โอ้จะแนมากล้องเนี่ยกว่าสบายดีกันเลยเอ้ให้เก็บเข่าหม้อหนึ่งนี่เก็บออกเลยฮะเทียงเออ วอืมมามันตอดได้๋ยวมาแม่มแม่มาตอดได้เร็วเออไพดื้อนะไพดื้อไพดื้อไพดื้อยองมือขึ้นไพดื้อยองมือขึ้นไพดื้อยองมือขึ้นแมงไหมนะแมงไหมนะลูกแมงไหมมันตอดมือเลยเด้อโอ้อ่ะเก็บบอกเลยนี่เพลเก็บใส่ในโมหนึ่งนี่เก็บบอกเลยเก็บมองห้เบิ้ล เก็บบอาากเลยเออเก็บไปล้างมือไปเลยเด้อเอ่อเก็บเอาให้บดก่อนไปให้เก็บใส่อืมพันอันนี้พนเมย์พันซื้อโมอหนึ่งไม้มาพ่นเก็บพักใส่พี่น้องเยเก็บใส่จบดีหรอก อันนี้เป็นพักทั้งเบาะนุงเนาะน้ำใจทั้งเบาะนุงกับอันครอบคุ้มพันซื้อซื้อฝากบอลลี่พี่น้องเอ้ก็ขอมบขอบใจพันลายพันซื้อฝากคนละถุงเนาะซื้อฝากบอลลี่ถุงหนึ่งบาเตียงถุงหนึ่งบาเงาถุงหนึ่ง่าสั่นพันซื้อผ่าโอ้ยบักลายเนาะพี่น้องเนาะพักเนี่ยก็ได้ไอ้เก็บเข้าเก็บออกนะเฮ้ยมอนี่เออเก็บออกให้เบิดเลยเฮายจีเก็บใส่หมกหรอกแต่จะต้มหรือจะบ่อเฮ้ย เสียงอีกอ่าแล้พี่น้องทักทายสบายดีเนะาะมืเอนี้กับบัลลี่อยู่เพื่อนอยู่ซานพี่น้องเอยกับนังสีเอ่อเฮ็ดก,ก,ก,กินเนาะกับนังสีพักกินข้าวเล้งพี่น้องเอ้กับลูกสาวกับเมย์เพืเอ่อนเนาะเออยาอาหารหนามอันนี้อาหารหนามอันนี้ไปยด้อเอออ่าอ,อ,อันนี้เป็นหม่องเมี่ยนถวยเมี่ยนบ่วงเมี่ยนเครื่องพี่น้องกัสีหกหน่จังหน่อย เออคับลูกสาวผลิญมากกว่าเจ้าดื้อเพิ่นหัวกระย่องยองไม่ยังหมากยังนี่ไป,ไปีวไอ้ดูมันขุดมันขุดตัวน่ะอืมเี้เป็นเช็ปบอ๊ลูกแซ่บบ่แช็บ คาคอเด้อเพราะแล้วเผ็ดตัวนั้นนะะ่ะโอ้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 โอประน่างไ,ไปกินข้าวจุบดีป่ะวันนี้ป่ะบลุกปะ่ะนี่กินจุบดีลูกแซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่กินจุบดีไรมันเผ็ดด้วยเด้ออืมจุบดีลูกจุบดีเอ๊ แชบ่บ่แช่เออแช่บ่แช่บ่เบ,บื่อฮะแม่นะเอ,าาอ,เอ้าไม่ได้พี่น้องเดอ้อกินข้าวน้ำน้องยุลีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นอ่าพักกูดเนาะพักกูดน้องเดิมพีนนน่น้องไอ้เกลขอความมุขขอใจน้องเพื่นเรลายๆๆข้างเลกเนาะ พีลองชิมบิ้งพักูดน้องเดิมเป็นจะได้พี่น้องเอยเนาะอือรสชาติธรรมดาธรรมดาแบบวแบบแบบสีเป็นเป็นบโบบมีรสชาติอย่างเงี้ยจืดจางๆนะกินแบบคือสิมีประโยชน์อยู่อันนี้เราเป็นพักบ่อน้องเพชรได้ฮ่ะกินน้ำน้ำได้น้ำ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 กินน้ำนี่นี่นี่น้ำมีลูกกินด้วย โบกินเด้อยวันนี้เลิกโบกินเด้อมันเผ็ดเด้อลูกเด้ออืมเอาแซ่บบ่ล่ะเช็คเช็คสบายดีไหมเด้อสบายดีไหมเด้อโอ้โหหนุบช้ำหนักนางลงจมดีนางลงจมดีนางลงเนี่ นางลงจดดีแล้วไปนางเป็นมูเม่นไงนางลงจดดีเนี่ยสบายดีเด้อมาพี่น้องมาสบายดีกินข้าวแรงร่วมกันยองเบอร์สกูทุกคนพี่นอ้นนองเลยเจ้าถุ่มเลยนะเนี่ยข้าวเร่งข้าวเร่งกันเนาะอาหารเท่ากับมีมิงแค้งเป็นอาหารโปรดเลยพี่น้องเลยหายกินยากเนี่ยตอนนี้เล่นต้องไปซื้ออยู่ตลาด นเนาะแมง,งแข้งหลักกัแมงแมงขนุนบอสแล้วก็ผักกูด <c oughs> น้องเดิมแล้วกัเป็นเจวแล้วก็เป็นผักหนึ่งบาอนงตัวนี้แซ่บๆนี่ก็เกือบเกือบสองร้อยบาทพี่น้หนุกซื้อมาแมงแข้งเางนาะถือว่าอาหารกินหากินเนี่ยน้งพี่หนุกเอาแม่ไว้หนกปะเอาไว้ไม <c oughs> ่ได้จากเจจากเกี่ยวหายอะไรกินอะไเป็นยังไเป็นยังไะอันชุบฟืนอันยัง

บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ right? ็บคุณต COM ้องเรียบเปล่าประกุน้องเดิมนี่เป็นจะไดรครั้งแรกรสชาติแบบจืดๆเนาะกบบแทบอยู่แล้วเดี๋ยวมันกินกับยังก็ได้นะพี่น้องเบิร์ตซงแทบอยู่ผักอันนี้เอ้ยประกุนมีกับลาบกับแจ่วปลาปนกบปนเขียดนี่ได้แซ่บเลยเนาะ เต้นดูเต้นดูเต้นจะได้คนขี้ดือน่งจบดีลูกนางจบดีเอาไว้ลูมะเอาเบี้ยร่าอะไรเมื่อกี้ข่าวเห็ไมมดีป้าลุงดูข่วข่าเขาปะข้าเข้าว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 ข้าห้องนี่นี แช่บบ่ลอกเฮ้เป็นไรแเ่บนะแช่สี่แซ่แซ่บแป๊บแป๊บแป่บบ่แมเนแป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งเดีวกินดุกเดกินไก่บอเล่มีแม่งแข้งนี่โบต้องกินอยังไะ หวอาหารปวดเลยพี่น้องให้ดูแมวบเม,มียวเดี๋ยวกินข้าวน้ำกันเ้าวข่าวน้อง,ออง,องยุริแม่พันเมย์เอ็นปลาลุงมันกินข้าวอยู่อะปลาลุงกินข้าวไม่หรอกปลาลุงเลยกินข้าวน้ำน้องยุริเด้อข้าวบอกไหมปลาลุง <C oughs> กินข้าวสิเนี่ยแล้วคุณน้ำดูไอ้น้ำไปแ <C oughs> ม่แม่พี่ลกูกขาตั้งกล้องกับลืมอืมลืมขาตั้งกล้องไม่ห้ากาแฟพี่น้องเดีย๋ยวจ่อยบ้าอยู่ในพื้นโต๊ะ <C oughs> อืมอะไรพื้นโต๊ะมืนไปทางนั้น mười hai tuần nhà hơn mọi mẹ mọi người mẹ người mọi người mọi người mọi người

ตึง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 ตงจ้ะเฮ้ยเมื่อนี่ลองเพลงกับป้าลุงพังไงฮะลองเพลงยกเอาเพลงอะไอเบิงยังสบายดีพูดมาอ่ะนางนงมาดิสบายดีสบายดีสบายดีงามดุสบายดีจ้าสบายดีงามเร็ว

จ้าเอาจ้านะแม่จ้าเอ้ยสบายดีเอ้าจ้าจ้านะแม่จ้านะแม่แล้แวโอ้ยแรยุ่มมาโอ้จริงแค่เป็นอรื่องถุงยาชีพานพ่อบ่านนี่เอาเอา ขี้แค่เอาลูกขี้แค่ปอาลูกมึงเยู่อืมอืมอาดแล้วบ่าอืมไปแล้วแมแซบปลุกแซบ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  เผ็ดาดูคือเผ็ดเผ็ดไันเผ็ดนะไก่แคน้ำจะไปไว้แค่น้ำแค่น้ำอ่ะเราหิวข้างนหอมอานนะมาดุแค่น้ำไปให้กินภักไปใช่าหกินภักอ่ะ <c oughs> อะอ,อร่อย แบ่บอืมปอ,อนเมย์นี่หน้าบอล็กเนมงขนูนนี่นะแมงขนูนหน่อยบอบินม,มาแล้วเมนคนูนหน่อยมาแล้วหน่อยสิง่านนนนยจังเลยอืมขนมืนกังเนี่ย แกโตลงหายแกมุดซึ้งนี่คือมันตายเลยพี่น้องจงชื่อได้แล้วชื่อตัวมันตายแม่ขนุนโอเคนี่แก่ต้อตายอยู่แล้วเลยโดนโบตายแกมี่โบตายเขาชื่อโบได้ยิ่งยิ่งเยอะได้ไอ้ไรวะลูกน้ำได้กินน้ำเด้อ Nè, thấy lúc. Chân nhu hết nó. Nam. In gin lẽ an nam, đi papa an nam. None. A nam mưu gà. Dạo gì. Hãy bay ka nô nha, hãy bay ka nô nha. Hãy bay ka Mấy con Hãy bay ka nô nó Hãy bay ka nô nha. Hãy bay ka nô nha. Hãy bay ka nô nha. เห็นละมาหรอไม่ดีแล้วลูกยูก hmm> ันแค่อยากนอนบ่หืมแปมนอนนอนน้ำน้ำน้ำข้าวกินข้าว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 แม่ เขาเขาเขาเมน้ำพอเมว้าวเมน้ำเก่าเน่งสองสามชีห้า กอใไก่คอไก่คอไข่คอขคอควายขอคอคนบอเบ้หอหานรถจอบเข่ามข่าอาบน้ำอาบน้ำเก้า Xe mẹ đi. Ba ba. Xeพ่อ đi. Cò cay. Cò cay. Cò con. 1 2 3 4 5. đi quá. 7. นึ่งำหนึ่งด้วยกินเก้าม้ำน้ำน้ำเก้ากินเก่้าอ่ำน้ำเว <c oughs> ข้าหนึ่งกินข่าวเด้อข้าวาก้กไก่ไก่อังใน้มีบ่อนขอไก่ ไว้ค้อไข้ข้อคนกินข้าวอาบน้ำอาบน้ำเป่าหรอแบบน้ำ่ปล่นีนนี่นีนีนีป้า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 มุนไปปะสุเดียไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปบิวดิป้ามุน เนนีน่เนนี่เนนี nee, ่ป้าลุงกดของพ่อมาทีทีบได้นหมมาบ้ามันเขียวมันขาวบ่าอะไรนะตายขัดบ้าเนี่เขียวมีไหมีกบ้านนี้ป้ามาเด้อมาเด้อพอจบเ้าเด้อลาป้าลุ่งเ้าเด้อวันนี้เด้อนี่เอ้ะ มอนนะพรวลงมอนนะบาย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 ปลาลุงแล้วบาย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 เก้าบาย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 งี้ยเลยเสรยจเสร็จ้าเลยสบายดีไหมสบายดีเด้อบาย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 าย่ายบายบายก่อนบายบายก่อน อ้ไม่ไม่ภาษาไทยโอ้ยโอเคโอเคนะพี่น้องวัยสารคิปนี้ก็เฮามาถ่ายคลิปถ่ายทำอยู่เฮือนอยู่ซานเนาะบรรยากาศครอบครัวให้พี่น้องเบิ่งมันนี่พี่น้องกินข้าวต้องการเนาะบ่มีอย่างไรมาถ่ายน้องยุริให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าพี่น้องเนาะป้าป้าลุงลุงเพิ่นก็นบ่างบางกับอกให้ถ่ายคลิป น <dı DANIEL> ลกูกสาวน้องยูริให้เบิ่งในเด้อว่าซั่นพี่น้องเลยนะปายยูริมีแฮงเนาะอ่าทักทายสวัสดีกันพ่อแม่พี่น้องยามค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยไปก่อนแล้วบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบายไดเด้อดื้อ